ปีใหม่ใกล้มาแล้วค่ะ เอช อาร์ ทุกคนพร้อมสรุปงานหรือยัง วันนี้ฉันมี ห้า ตัวชี้วัดสำคัญที่ต้องปิดให้ทัน เพื่อให้ผู้บริหารเห็นภาพการทำงานแบบชัดเจน และวัดผลได้จริง ข้อแรก เวลาที่ใช้ในการสรรหาปิดท้ายปี ด้วยการดูว่ากระบวนการสรรหาของเรารวดเร็วขึ้นไหม ตำแหน่งไหนใช้เวลานาน ตำแหน่งไหนได้เร็ว ข้อมูลนี้ช่วยวางแผนกำลังคนปีหน้าได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ ข้อ สอง อัตราการตอบรับข้อเสนอของผู้สมัคร ถ้าตัวเลขต่ำแปลว่ามีบางอย่างในข้อเสนอที่ผู้สมัครยังไม่อินปีหน้า จะได้ปรับแพ็กเกจหรือขั้นตอนสื่อสารให้ตรงใจขึ้น ข้อ สาม อัตราการลาออกใครออกช่วงปลายปีออก เพราะอะไร เก็บตัวเลขนี้ให้ครบ เพราะมันคือสัญญาณว่าองค์กรต้องปรับเรื่องอะไร วัฒนธรรมสวัสดิการหรือภาระงานข้อ สี่ อัตราการจบหลักสูตรอบรมของเรา พัฒนาทักษะตามแผนไหม ข้อไทยไม่ผ่านข้อมูลนี้ ช่วยจัดแผน upskill ของปีหน้าได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ข้อ ห้า คะแนนความผูกพันของพนักงาน คะแนนปัจจุบันบอกสุขภาพขององค์กรเลย ดูว่าพนักงานรู้สึกยังไง มีจุดที่ต้องปรับปรุงตรงไหน จะได้วางแผนปีหน้าแบบตรงจุดไม่เดาไม่แกะ ห้า เอาปิดตัวชี้วัดทั้ง ห้า นี้ให้ทันก่อนสิ้นปี แล้วคุณจะมีแดชบอร์ดที่ผู้บริหารดูปุ๊บเข้าใจปั๊บ และ เอช อาร์ เองก็วางแผนปีใหม่ได้แบบมืออาชีพมากค่ะ